สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการช็อปในห้องเสื้อผ้ากับเสื้อผ้าเจ๋งๆ ที่ทุกคนพร้อมจะซื้อสายละหนึ่งสายเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราจะมีอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้น ตอนนี้เก้าสายเราขายไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ตัวละหนึ่งเท่านั้นนะคะ ได้แค่หนึ่งสายเท่านั้นนะคะในหนึ่งชุด เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเสื้อตัวนี้กันเลย อันนี้นะคะจะเป็นเสื้อกล้ามน่ารักน่ารักนี่ เอาล่ะ ต่อไปเราจะไปดูกางเกงนะคะ อันนี้คือกางเกงใส่นอนยืดได้ค่ะ อันนี้มีขนาดยืดมากเลยนะคะ ตอนนี้ขอจบรายการเพียงไปเท่านี้ เพราะว่าตอนนี้สินค้าเราเหลือน้อย ตอน